สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนกระจกกล้องนะครับก็จะเป็นกระจกด้านนอกของกล้องนะไม่ใช่ตัวเลนส์กล้องส่วนมากครับโทรศัพท์มือถือถ้าร่วงถ้าหล่นแตกด้านนอกจะแตกก่อนแบบนี้นะครับก็แนะนำให้รีบเปลี่ยนนะถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแนะนำให้เอาเทปใสนะครับแปะไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งใช้งานเพราะว่าถ้าเราใช้งานไปนานๆฝุ่นจะเข้าที่ตัวกล้องด้านในนะครับไปเกาะที่เลนส์กล้องด้านในทำให้ถ่ายออกมามัวเช็ดยังไงก็ไม่สะอาดเหมือนเดิมนะครับทำให้เราต้องเสียเงินซื้อกล้องตัวใหม่นะครับเป็นกล้องตัวใหม่มาเปลี่ยนแทนตัวเก่า มาครับมาเริ่มดูวิธีการเปลี่ยนกันได้เลยตัวอย่างก็จะเป็น oppo A18 นะโทรศัพท์มือถือก็จะมีหลักการคล้ายๆกันนะครับถ้าเครื่องไม่เกิน 10,000 บาทส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ วันนี้จะสอนวิธีการแบบง่ายๆนะครับโดยใช้ใบคัตเตอร์ใบเดียวนะ และก็กาวนะครับบางครั้งกาวอาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้งบประมาณไม่แพงครับหลัก10 บาทเท่านั้นเอง หลักการนะครับส่วนมากกล้องพวกนี้นะครับจะติดกาว2หน้าแต่กาวค่อนข้างที่จะเหนียวนะ
บางครั้งครับใช้เทปใสแปะกันเวลาที่เรางัดครับขอบเครื่องจะเป็นรอย
นี่ครับค่อยๆงัดขึ้นใช้ใบคัตเตอร์ใบเดียวนะครับค่อนข้างเหนียวทำไมไม่แนะนำให้ใช้ hot air เป่านะครับเพราะว่า บางครั้งนะครับอุณหภูมิความร้อนอาจจะทำให้เลนส์กล้องด้านในละลายได้นะครับหรือว่าเสียได้กันแบบง่ายๆนะครับค่อยๆงัดกระจกเศษกระจกออกทีละอย่างนะนี่ครับ เคาะเคาะออกมาอย่าให้เข้าไปติดในเลนส์กล้องนะ
ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับวิดีโอจะไม่ปรับความเร็วเลยนะไปเรื่อยๆเลยครับ
ในเรื่องความสวยงามนะครับต้องค่อยๆยกนะครับเพราะว่าบางครั้งใบคัตเตอร์อาจจะไปขูดกับตัวโมดูลกล้องนะครับขอบโมดูลกล้องที่เป็นอลูมิเนียมหรือว่าพลาสติก อาจจะทำให้ไม่สวยได้นะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับค่อยๆดึงนะ ค่อยๆดึงทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ นี่ครับ ค่อยๆดึง ค่อยๆยกขึ้นมานะ โทรศัพท์มือถือนะครับหลักการดึงก็คล้ายๆกันนะส่วนมากจะเป็นกาวสองหน้าทั้งหมดเลยนะครับมือถือที่ราคาประมาณ ถูกจนถึงหลักหมื่นนะส่วนมากจะเป็นแบบนี้เลย อย่าง oppo A18 A38 oppo A78 5G หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ A57 พวกนี้ก็จะคล้ายๆกัน
พวก Samsung vivo ต่างๆครับหลักการเดียวกันเลยในการเปลี่ยนกระจกกล้องด้านนอก ให้เราทำความสะอาดนะครับทำความสะอาด ไม่ต้องเอาผ้านะครับที่ไม่สะอาดเช็ดตัวเลนส์กล้องนะเดี๋ยวกล้องจะไม่สวย หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จนะครับให้เราทดสอบกล้องอีกทีนึงอย่าเพิ่งติดกระจกตัวใหม่เข้าไปนะครับลองกล้องให้ดีก่อนว่ามีจุดด่างดำมีรอยมีอะไรหรือเปล่ามีตำหนิหรือเปล่ามีฝุ่นเกาะที่เลนส์กล้องหรือเปล่า นี่ครับจะเป็นตัวอย่างอะไรนะที่สั่งมา พวกนี้ไม่แพงนะครับ ราคาเพียง 39 บาท ดีไม่ดีครับ ราคาค่าส่งจะแพงกว่าอีก นี่ครับ กรณีที่มีกาวสองหน้าแถมมาด้วยนะ นี่ครับ จะมีกาวสองหน้าแถมไปด้วย เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้กาวของเราเลย ถ้าไม่แถมนะครับ ถ้าไม่แถมหรือว่าคุณภาพกาวไม่ดี ให้เราใช้กาวติดหน้าจอเหล่านี้แหละครับ ติดเป็นเส้นเล็กๆครับ เป็นวงรอบไปเลยนะครับ การทำงานพวกนี้นะครับ ต้องค่อยๆทำระวังพวกเศษกาวเส้นกาวต่างๆ จะไปติดที่เลนส์กล้องนะครับ หลังจากที่เราทากาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรานำกระจกชิ้นใหม่นะ เช็ดดีๆก่อนนะครับ แล้วก็วางเข้าไปเลยแบบนี้ มันก็จะพอดีกับบล็อกของมันพอดี นี่ครับ ขอบจะมีรอยบิ่นนิดหน่อยนะครับ ตามรอยที่เราตก ไม่เป็นไรครับ เอาแค่ไม่ให้ฝุ่นเข้าใช้งานถ่ายรูปได้ตามปกติ นี่ครับ เช็ดทำความสะอาด ใช้พวกแอลกอฮอล์เช็ดแผลเราก็ได้นะครับ หรือว่าน้ำยารอนสัน เช็ด พอเสร็จนะครับ มาเราจะมาลองถ่ายรูปดูนะ ถ้าถ่ายออกมาได้ชัดปกติก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ กล้องกลับมาใสเหมือนเดิม เงางามเหมือนเดิม นี่ครับความสวยงามด้านนอกนะของกล้องหลังจากเปลี่ยนนะครับ เป็นไงบ้างครับ before after สวยไหมครับ ก็โอเคนะครับ การทำงานพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับ ค่อยๆทำ มือถือเราก็กลับมาสวยเหมือนเดิม มาครับ ใครจะดูต่อรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น vivo นะครับ vivo หลักการคล้ายกันเลย เป็นรุ่นใหม่อยู่นะ เป็น vivo y03 นะครับ กล้องด้านในนะครับ แตก ฝุ่นเข้านิดหน่อยนะ แต่ว่าลูกค้านะครับโอเคที่จะเปลี่ยนเฉพาะด้านนอก สำหรับ vivo y03 นะครับ เป็นเครื่องรุ่นใหม่แต่อะไรยังไม่มีนะครับ แต่ช่างหรือว่าแอดมินดูแล้วนะครับ ตัวเลนส์กล้องด้านนอกนะครับ มันจะพอๆกับ vivo y16 เลยนี่ แต่ว่า vivo y16 กล้องด้านล่างนะครับ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ทำให้การเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ ช่างได้ทำการซื้ออะไหล่มา 2 ชุดเลย โดยเอาข้างล่างออกที่เป็นของ vivo y16 ออกนะครับ ใช้เฉพาะวงกลม เห็นไหมครับจะมีอยู่ 2 วง เพื่อที่จะให้พอดีกับรุ่นนี้นี่ครับ เป็นการแปลงการประยุกต์เอานะ หลักการก็จะคล้ายๆกันกับ oppo A18 เครื่องเมื่อกี้นะครับ ก็งัดขึ้นเลยครับ งัดขึ้นเลยนี่ งัดขึ้นเลย ค่อยๆงัดนะครับ มันก็จะเป็นกาว2หน้าที่แปะอันเก่าอยู่นะครับ ยิ่งแตกละเอียดยิ่งงัดง่ายนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นเศษออกทีละนิดทีละนิดนะ นี่ครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ อย่าให้ปลายคัตเตอร์จิ้มไปที่ตัวเลนส์กล้องด้านในนะ เดี๋ยวกล้องจะมัวกล้องจะพัง ก็ขอปรับความเร็วของคลิปนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะค่อยๆดึงออกค่อยๆดึงออกนะครับยกออกเคาะออกทีละนิดทีละนิดนะครับเดี๋ยวมันก็ออกเองนี่ครับ กาวสองหน้ามันก็จะเป็นเส้นนะบางครั้งดึงออกได้เลยนี่ครับ โอเคนะครับสำหรับโมดูลกล้องด้านบนนะ ตอนนี้แกะเศษกระจกออกเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาด ใช้เทปใสนะครับดึงเลยนี่ครับ ติดติดติดเข้าไปแล้วก็ดึงฝุ่นออกมานะนี่ครับ ตอนนี้จะไม่ได้เช็ดนะครับจะดึงฝุ่นออกมาจากเลนส์กล้องด้วยนะ นี่ครับดึงออกมาได้เลย นี่ครับพอเสร็จนะครับเรามาทดลองถ่ายรูปดูนะว่าใสเหมือนเดิมหรือเปล่าโอเคครับ ถ้าใสก็ผ่าน มาครับมาลองถ่ายดูสักรูป2รูปนะว่าการโฟกัส จุดต่างๆตัวหนังสืออ่านรู้เรื่องหรือเปล่านะครับนี่ครับ ถ่ายได้เลยครับนี่ครับ สำหรับเลนส์กล้องรุ่นนี้นะครับก็จะมีกาวสองหน้าที่แปะมาเรียบร้อยแล้วนะเราแกะวางได้เลยนะครับไม่ต้องไปหยอดกาวใหม่นะนี่ครับ สังเกตนะครับด้านบนเปลี่ยนแล้วนะ vivo y03 นะครับโมดูลกล้องจะพอดีกันกับ vivo y16 ของเลนส์ด้านบนพอดีนี่ครับ กดเข้าไปนิดหน่อยนะครับให้ลงล็อกพอดี ด้านบนก็กลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับ แต่เครื่องนี้เราจะเปลี่ยนด้านล่างด้วยนะครับด้านล่างไม่ได้แตกนะ แต่ค่อนข้างที่จะมัวเยอะนะครับ สำหรับด้านล่างนะครับเราก็จะใช้ฮอตแอร์เป่าอุ่นๆนะเป่าอุ่นๆอย่าเป่าร้อนจัดเพราะว่ากระจกไม่ได้แตกนะครับเราสามารถที่จะเป่าได้ เพราะว่าลมร้อนจะไม่ทะลุเศษกระจกนะครับเข้าไปถึงตัวกล้องด้านใน นี้ไม่ใช่กล้องหลักนะครับด้านล่างน่าจะเป็นกล้องช่วยนะเป็นพวกเลนส์ depth ช่วยจับวัดระยะต่างๆนะครับถ่ายหน้าชัดหลังเบลอพวกนี้ นี่ครับ ด้านล่างถ้าไม่แตกนะครับใช้ปลายคัตเตอร์งัดขึ้นได้เลยนะครับนี่ มันก็จะหลุดมาเป็นแผ่นเลย นี่ครับค่อยๆงัดนะ ยกออกมาค่อยๆงัดค่อยๆงัด ถ้าแตกก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะทิ้งอยู่แล้วนี่ ยกออกมาก็จะเป็นแผ่นแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะครับถ้าเราไม่มีเศษฝุ่นเศษอะไรนะครับใช้แผ่นใหม่แปะทับเข้าไปได้เลยนี่ครับ เป็นเลนส์กล้องเลนส์ใหม่นะครับแปะทับเข้าไปได้เลย นี่ครับกดเข้าไปนิดหน่อยให้มันแน่นให้มันสนิทนะครับนี่ครับ เราก็จะได้มือถือที่เป็นเลนส์กล้องใหม่แล้วนะกลับมาสวยเหมือนเดิมถ่ายรูปคมชัดเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับลองซูมดูนี่ครับชัดเจนเลยนะครับนี่ ก็โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะเก็บไว้เป็นความรู้ เผื่อน้องๆเพื่อนๆนะครับอยากทำตามก็สั่งมาทำได้เลยนะครับตามหลักการนี้เลย เปลี่ยนเองที่บ้านได้นะครับโดยใช้งบประมาณไม่ถึง100 บาท